ในวันนี้ที่ใครๆก็ต่างพูดถึงบล็อกเชน บล็อกเชน บล็อกเชน แต่รู้ไหมว่ามันมีหลายแบบนะเออ วันนี้เราขออาสามาเล่าให้ฟังเองครับ เทคโนโลยี Blockchain และบิตคอยน์ถูกพูดถึงและเป็นที่ยอมรับมากขึ้น ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยเท่านั้น แต่ยังไปถึงระดับโลกอีกด้วย ทั้งธนาคารและบริษัทต่างๆ ต่างให้ความสนใจที่จะพัฒนาระบบบล็อกเชนของตัวเองขึ้นมา ซึ่งในอนาคตหากเทคโนโลยีที่เราพูดถึงนี้ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายมากขึ้น และเปลี่ยนมาเป็นการบันทึกรายการธุรกรรมดิจิตอลบนคอมพิวเตอร์หลายเครื่องในเวลาเดียวกัน หรือที่เรียกว่า Distributed Ledger นั่นเอง ซึ่ง Ledger นั้นคือการบันทึกข้อมูลทางบัญชี เช่นการบันทึกและดูแลข้อมูลต่างๆ รวมถึงบัญชีธนาคาร ก็ถือว่าเป็นการบันทึกข้อมูลรูปแบบหนึ่งที่เราเจอได้ในชีวิตประจำวัน แต่ปัญหาคือเราจำเป็นจะต้องมีตัวกลางที่สามารถเชื่อใจได้ เพื่อให้ตัวกลางเหล่านั้นจัดเก็บและตรวจสอบข้อมูลของเรา เช่นบัญชีธนาคารก็บันทึกโดยธนาคารและจัดเก็บโดยธนาคาร เราจึงต้องเชื่อใจในสถาบันธนาคารนั้นๆ ในการใช้บัญชีแบบแยกประเภทนั้น แทนที่เราจำเป็นต้องพึ่งตัวกลางต่างๆ ให้ช่วยเก็บข้อมูลและดูแลข้อมูลของเรา ก็เปลี่ยนมาเป็นระบบบันทึกข้อมูลแบบที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบข้อมูลซึ่งกันและกัน โดยทุกคนสามารถเห็นข้อมูลที่ถูกบันทึกแบบเดียวกันได้ตลอดเวลา จึงไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางที่จัดเก็บและดูแลข้อมูลดิจิตอลต่างๆ ซึ่งระบบจะบันทึกข้อมูลแบบบัญชีแยกประเภทที่บรรจุลงในแต่ละบล็อกของเชน จึงเรียกว่าบล็อกเชน ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าการมาของเทคโนโลยี Blockchain สามารถต่อยอดและเพิ่มลูกเล่นได้หลากหลาย ตามแต่ผู้ที่พัฒนาจะออกแบบมาให้ใช้กันครับ ปัจจุบันนี้ บิทคอยน์ เป็นเพียงต้นแบบของการนำบล็อกเชนเข้ามาใช้ เปรียบได้ว่า บิทคอยน์ เป็นเพียงตึกตึกหนึ่งที่สร้างอยู่บนถนนแบบใหม่ที่เรียกว่าบล็อกเชนนั่นเอง แต่จริงๆแล้วเทคโนโลยี Blockchain นั้นมีกี่ประเภทกันล่ะ แล้วแต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างไร บล็อกเชนมีด้วยกันทั้งหมด สาม ประเภท ได้แก่ Public Blockchain Private Blockchain และ Consortium Blockchain ประเภทแรก บล็อกเชนแบบเปิดสาธารณะ หรือ Public Blockchain เป็นระบบเปิดเสรีที่ใครๆก็ตามที่ต้องการเชื่อมต่อก็สามารถทำได้ โดยผู้ที่อยู่ในระบบจะเป็นผู้ตรวจสอบซึ่งกันและกัน เช่น Bitcoin ที่เราคุ้นเคยกันดี โดยผู้ที่ใช้นามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงระบบการเงิน โดยให้ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบภายในระบบได้อย่างโปร่งใสนั่นเอง สำหรับองค์กรที่สามารถใช้บล็อกเชนแบบสาธารณะได้นั้น ผมขอยกตัวอย่างเป็นธุรกิจในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ที่ข้อมูลการท่องเที่ยวต่างๆ ไม่เพียงเป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้อย่างทั่วถึงเท่านั้น แต่ยังสามารถเป็นข้อมูลที่เฉพาะกลุ่มสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งไม่ต่างกับเหรียญคริปโตที่สร้างอยู่บนบล็อกเชนในรูปแบบสาธารณะ โดยผู้คนสามารถเลือกใช้กันได้อย่างอิสระ หรือจะเป็นการบริการต่างๆ ที่ข้อมูลสามารถเปิดเผยเป็นสาธารณะได้ เพื่อให้ข้อมูลนั้นสามารถเข้าถึงทุกๆคนได้อย่างทั่วถึง บล็อกเชนประเภทที่สอง คือบล็อกเชนแบบส่วนตัว หรือ private blockchain เป็นระบบส่วนตัวที่ใช้ภายในองค์กรหรือบริษัทที่ทำงานร่วมกันที่ต้องการเก็บข้อมูลให้เป็นความลับต่อภายนอก โดยผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นที่จะสามารถเข้าถึงระบบได้ ซึ่งธุรกิจส่วนใหญ่ที่ใช้บล็อกเชนแบบส่วนตัวนี้จะเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือภาคธุรกิจที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงในการจัดเก็บข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของบริษัทหรือลูกค้าเองก็ตามเช่น ธนาคารหรือบริษัทประกัน อย่างเช่นบริษัท Tokio Marine Insurance ซึ่งเป็นบริษัทประกันภัย คืออีกตัวอย่างองค์กรที่น่าสนใจของธุรกิจกลุ่มนี้ที่นำบล็อกเชนมาใช้ เพราะจำเป็นต้องเก็บข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าให้ปลอดภัย และประเภทสุดท้าย คือบล็อกเชนแบบกลุ่ม หรือ Consortium Blockchain เป็นลักษณะการรวม Public Blockchain กับ Private Blockchain เข้าด้วยกัน โดยผู้ที่สามารถเชื่อมต่อได้ต้องอยู่ในกลุ่มเครือข่ายที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่ได้รับอนุญาต ซึ่งข้อมูลต่างๆที่เคยเกิดขึ้นก็จะอยู่ในกลุ่มของตัวเอง โดยปกติแล้ว Consortium Blockchain จะถูกใช้ในองค์กรต่างๆที่มีลักษณะธุรกิจเหมือนกัน ต้องการแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อผลประโยชน์ต่างๆขององค์กรเอง เช่น กลุ่มการแพทย์ โรงพยาบาล หรือการค้าขายต่างๆ ก็ใช้บล็อกเชนแบบเฉพาะกลุ่มครับ ตัวอย่างองค์กรที่ใช้บล็อกเชนแบบเฉพาะกลุ่ม คือ Walmart ซึ่ง Walmart เป็นหนึ่งในแปดกลุ่มบริษัทที่นำบล็อกเชนมาใช้ในภาคธุรกิจ อย่างการนำมาใช้กับซัพพลายเออร์ที่เกี่ยวข้อง เช่น ซัพพลายเออร์ที่เกี่ยวข้องกับอาหาร ช่วยให้จัดการกับกรณีอาหารเน่าเสียได้ดีขึ้น จากเดิมที่ใช้เวลา หก วัน ปัจจุบันใช้เวลาเพียงแค่ สอง นาทีในการตรวจสอบ โดยสรุปแล้ว Public Blockchain คือรูปแบบที่เป็นการเข้าถึงแบบสาธารณะ ซึ่งเหรียญคริปโตต่างๆ ใช้บล็อกเชนรูปแบบนี้ ส่วน Private Blockchain คือรูปแบบที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานเฉพาะกลุ่ม หรือองค์กรที่ต้องการมีความเป็นส่วนตัวในด้านข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของตัวบริษัทเองหรือของลูกค้า และ Consortium Blockchain เป็นรูปแบบกึ่งสาธารณะ กึ่งส่วนตัว ซึ่งสามารถออกแบบได้ว่าการเข้าถึงข้อมูลนั้น ใครสามารถเข้าถึงได้และสามารถเข้าถึงในส่วนไหนได้บ้างนั่นเอง ใน episode นี้ทุกคนก็ได้รู้ประเภทบล็อกเชนต่างๆกันแล้ว episode หน้าเราจะมาต่อกันที่การเข้ารหัส หรือที่เรียกกันว่า encryption จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ Bitkub Academy จุดเริ่มต้นของนักลงทุนมือใหม่